สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ แต่เช้าวันนี้ได้ใส่ใส่ไฟ ใส่ไฟในการเฮ็ดเล็บค่ะมื้อนี้สิเข้าอุดรเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็เลยสิมาซ่อมเล็บในการไป <laughs> ไปอุดรค่ะ มาชมจมูกวันที่ วันที่เก้าเนาะค่ะเนาะวันนี้จมูกวันที่เก้าเบิงเบิงจมูกจมูกวันที่เก้าของพี่นี่ต้องใส่ต้องได้ใส่ไฟสปอตไลท์ใส่ เห็นไหมคะ แต่งหน้าแล้วเรียบร้อยตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าๆค่ะ แต่งหน้าแล้วแต่ว่าจะไปเติมจะไปเติมอีกอยู่ค่ะพี่นี่สิมาซ่อมเล็บค่ะ ซ่อมไปแล้วเล็บหนึ่งเนาะซ่อมไปแล้วเล็บหนึ่งอ่าสองเล็บสองเล็บเล็บนิ้วก้อยกับนิ้วนี่ค่ะพี่นี่ไปมาซ่อมเนาะสองเล็บนี่ค่ะสองเล็บนี่อันพี่นี่สิมาซ่อมสิสิอันสิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เห็นว่าซ่อมยังไงซ่อมยังไงซ่อมยังไงมาดูค่ะ มาดูว่าซ่อมยังไงเล็บของพี่นีน่ะซ่อมอีกเล็บนึงเนาะค่ะเอาแว่นมาแว่นอยู่ใสแว่นอยู่ใสค่ะแว่นอยู่ใสแต่เพิ่นบ่ใครอยากให้ใส่ปานใดดอกค่ะเป็นสิวด้วยค่ะนี่เป็นสิวอืมรูจมูกก็เท่ากันนิดนึงแล้วค่ะอืมเอาจะมาซ่อมเล็บไหนเนี่ยให้ให้ เอฟ ซี เห็นเนาะค่ะเนาะเอาเอานิ้วก้อยเนาะค่ะเนาะเอานิ้วก้อยเอานิ้วไหนดีที่จะซ่อมน่ะอ่ะเอานิ้วก้อยเนาะค่ะเนาะพี่นี่สิซ่อมนิ้วก้อยค่ะเอาเบิ้งเบิ้งเสือ <laughs> เสือบางๆเสื้อบางๆนะคะอืมพี่นี่ก็สิตะไบเล็บซะก่อนของเจ้าของค่ะบ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะเนาะของตัวเองบ่ได้ซีเรียสว่าจะทำดีขนาดไหนเนาะตะไบเล็บซะก่อนค่ะตะไบเล็บซะก่อนตะไบหน้าเล็บซะก่อนพี่นี่สิเฮ็ดเล็บเจลดิมันเป็นเล็บธรรมดาเด้นี่พี่นี่เสาสีเพชรออกคือซ่อมให้เจ้าของแม่ค่ะบ่ได้ซ่อมเป็นร้านขายเป็นร้านเฮ็ดเล็บเด้เฮ็ดให้ตัวเองซ่อมไปแล้วสองเล็บค่ะเพราะว่ามันบ่สวยเนาะค่ะเนาะบ่สวยเฮาก็เฮ็ดใหม่ของของเฮาเนาะเฮาบ่เฮาบ่ขูดถึงขนาดกับหน้าเล็บปานใดดอกขูดเพราะว่าสีมันไม่สวยเราก็ซ่อมสีเฉยๆเนาะใช่ล่ะเนาะขูดหน้าเล็บของพี่นี่เด้เอาขูดออกให้มันหมดเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันมันเฮ็ดคนเฮ็ดเอาเองเนาะมันก็เลยต้องใส่ไปเฮ็ดแบบนี้มันบ่ได้หงายเล็บเด้ ไปเฮ็ดอยู่ร้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็เอาแพงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเราอยากเฮ็ดแต่เช้าเราก็บ่ได้เฮ็ดเดะ ถ้าเราไปอั่น ไปหาอยู่ร้านเพิ่นเนาะต้องสองโมงกว่าขึ้นไปจั่งซี้นะ สั่วสิไปนั่งเฮ็ดอยู่นั่นอีก เฮ็ดบ้านเจ้าของล่ะดีที่สุดเนาะ มันก็ มันก็ลงทุนแพงอยู่เนาะค่ะเนาะ ลงทุนหลายอยู่ แต่ว่าก็ มันเป็นลงทุนระยะยาว เอาสีออกจนหมดก็ได้บ่เอาสีออกจนหมดก็ได้ เพราะว่าเป็นของเรา <laughs> ไว้อีก ซ่อมเล็บให้ เอฟ ซี เห็นแต่ว่าเฮ็ดสีขาวเฮ็ดยากยากเดะค่ะ ทายากอยู่ แต่ว่าพี่นี่ก็ซื้อเครื่องมือมาแล้วมาขูดตะไบอิหยังก็มีอยู่ แต่ว่าหั้นบ่เอามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด ใกล้แล้วใกล้สิได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็มีสีล้างเล็บอยู่ค่ะ ก็มีสีล้างเล็บอยู่ เฮ็ดเอาเองบ่มันบ่อันนี้ปานใด อันนี้คือการ ซ่อมเล็บเนาะค่ะ ที่ว่ามันบ่สวยหรือมันนั่น เราทำงานแล้วมัน เป็นรอยเป็นหยังเราก็เฮ็ดใหม่ได้ เฮ็ดแต่เช้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ กำลังสิเตรียมหน้าเล็บ แล้วก็ทา แล้วนี่ทาสีรองพื้นค่ะ ทาสีรองพื้นเสร็จสรรพ
เครื่องอบอยู่ไสเครื่องอบเครื่องอบ
เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาไปอบเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังจะเอาเข้าอบแล้วค่ะ
เอาอบค่ะเอาไปอบข้างในหกสิบวินาที
อบหกสิบวินาทีนะคะ
อบ อบแล้วค่ะทำซ่อมมาแล้วสองเล็บเนาะค่ะ เล็บนี่กะ เป็นเล็บที่สาม
ลองผิดลองถูกเนาะ พวกเพิ่นเฮ็ดเล็บเพิ่นว่ามาหาแหน่ว่าซั่น หือ ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ เอฟ ซี ค่ะ มันคือเป็นจั่งซี้ นี่ งวดนี้คงจะได้แต่ก็เลอะไปหน่อยนะคะ แล้วก็อบ เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ซ่อมเมื่อคืน เห็นไหมคะ ก็โอเคอยู่เนาะ นะ โอเคอยู่ <laughs> ค่ะ พี่นี่กสิท่าสั้นต่อไปเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโก สาวอุดรจอนสิแลนพี่นี่เมียฝรั่งกะสิได้ซ่อมต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ซ่อมซ่อมแล้วแล้วนิ้วสองนิ้วนี่แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ การซ่อมเล็บภาษาฝรั่งเศสว่า réparer réparer คือการซ่อมเล็บนะคะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโกไปแล้วนะคะมื้อนี้เฮ็ดคลิปสั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนนะคะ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  บ๊ายบาย